ไม่รู้ว่าเป็นการปั่นหรือเปล่านะครับผู้ชมสำหรับกรณีของไนซ์เชื่อมจิตที่ต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ย ถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอย่างหนักนะผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย เหมือนจะหาทางลงเนี่ยกันไม่เจอแล้วหรือไม่หลังจากที่สำนักพุทธรวมทั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยได้มีการออกแถลงนะครับผู้ชมว่าการเชื่อมจิตไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกทีนี้ครับผู้ชมเราไปดูโมเมนต์ต้องบอกว่าหลังจากที่มันมีข่าวเนี่ยออกมาฮะปรากฏว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่ง คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการปั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่าที่เขาโพสต์หรือมาคอมเมนต์เนี่ย มันจะเป็นการปั่นหรือไม่ ต้องบอกว่ามีผู้ใช้น่าจะเป็น YouTube ท่านหนึ่งผู้ชม มีการไปคอมเมนต์นะและใช้ธงเนี่ยของประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชาและมีการคอมเมนต์ว่า น้องไนซ์เชื่อมจิตเนี่ย เป็นคนเขมรรวมทั้งครอบครัวด้วยทีนี้ฮะผู้ชมพอคอมเมนต์เนี้ยถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่าเพจโซเชียลต่างๆเนี่ยก็นำไปเล่นและที่น่าตกใจเนี่ยคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์เนี่ย เป็นเอกฉันท์เลยฮะว่า อยากให้เอาไนซ์เชื่อมจิตและครอบครัวเนี่ย ไปเลยนี่ก็คือโมเมนต์นะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่า มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆกับการที่บุคคลคนหนึ่งไม่รู้ว่าจะแอบอ้างหรือจะเป็นการปั่นแต่พอคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยปรากฏว่าประชาชนคนไทยอยากให้ไนซ์เชื่อมจิตไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านซะงั้นนะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ